อย่าลืมกดแรงๆ ไลค์ Subscribe และก็กระดิ่งให้ทางช่อง Youtube ของ บิทดอย ด้วยนะครับผม และถ้าชอบสามารถกดปุ่ม Thanks หรือขอบคุณ หรือมาร่วมกวนสมาชิกกับทาง บิทดอย ได้นะครับ โดยรายละเอียดจะอยู่ใต้ description เลยนะครับผม อ่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวบิทดอยทุกท่านอีกครั้งนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยแอดโคมันยองนั่นเองครับผม เปิดสัปดาห์ใหม่มานะครับผมสิ่งที่เราพบกันก่อนเลยเหมือนเดิมทุกสัปดาห์นะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับ ซี เอ็ม อี Gap นะครับผมก็ทวนอีกรอบนะครับว่า ซี เอ็ม อี เนี่ยมันคือตลาดฟิวเจอร์ของทางสหรัฐอเมริกานะครับที่มากหน้าหลายตาไปด้วยนักลงทุนรายใหญ่ที่จะเข้าไปเก็งกำไรในตัวฟิวเจอร์ของตัว BTC นะครับซึ่งตลาดฟิวเจอร์ตัวนี้เนี่ยถูกกำกับดูแลโดยกลต.ของทางสหรัฐอเมริกาและด้วยเหตุนี้นะครับมันเลยมีวันปิดเสาร์อาทิตย์เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีช่องว่างของราคาระหว่างวันศุกร์และวันจันทร์ของ BTC นะครับที่ Exchange โดยปกติทั่วไปเนี่ยเขาก็เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันต่อสัปดาห์นะครับแต่ว่า ไอ้ ซี เอ็ม อี เนี่ยมันดันปิดเสาร์อาทิตย์มันก็เลยจะมีช่องว่างของราคาที่เราเรียกมันว่า ซี เอ็ม อี Gap ตรงนี้นะครับผมและล่าสุดนะครับผมเราก็พบว่าหลังจากเปิดสัปดาห์ใหม่มาเมื่อเช้านี้นะครับมันก็มี ซี เอ็ม อี Gap เกิดขึ้นด้านบนจากราคาเปิดสัปดาห์ใหม่ของ BTC บนตลาด ซี เอ็ม อี นะครับผมซึ่ง gap ที่เราพบเจอก็คือราคาเปิดเมื่อเช้านี้มันเปิดที่แถวๆ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ แต่มันดันปิดราคาเมื่อวันศุกร์ที่ สี่หมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบ เพราะฉะนั้นเราก็เลยมี ซี เอ็ม อี Gap เล็กๆเกิดขึ้นด้านบนครับหรือถ้าจะให้คาดหวังการ rebound ในสัปดาห์นี้ขึ้นไปเนี่ยเราก็จะมองว่า BTC จะ rebound กลับขึ้นไปแถวๆประมาณ สี่หมื่นสองพันห้าร้อย เหรียญถ้าเป็นตัวเลขกลมๆโดยประมาณนั่นเองนะครับผมในขณะที่ตอนนี้นะครับผม ถึงแม้เราจะมี gap ด้านบนเป็น gap เล็กๆนะครับแต่ว่า gap ด้านล่างที่เราเปิดทิ้งไว้ตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคมมันยิ่งใหญ่มากกว่าพอสมควรเนาะ ซี เอ็ม อี gap ด้านล่างตรงนี้นะครับผมเราพบว่ามันอยู่ที่ราคา สามหมื่นเก้าพันสามร้อยห้า เหรียญจนถึง สี่หมื่นสี่ร้อยแปดสิบ เหรียญนะครับผมก็เทียบราคาเปิดกับราคาปิดของเมื่อต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นราคา BTC ที่ยังไม่ได้ลงมาปิดไอ้ gap ใหญ่ๆตรงนี้เลยก็เลยมีแนวโน้มว่าในสัปดาห์นี้อาจจะลงมาปิดเช่นกันครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยคาดหวังไว้ว่าโอเคถ้ามันเลือกจะลงมาก่อนเนี่ยราคาของ BTC อาจจะหยุดลงแถวๆประมาณ สามหมื่นเก้าพัน ไม่เชิงหยุดลงครับหมายถึงว่าราคาปิดของมันอาจจะเป็นแถวๆ สามห หมื่นเก้าพันสามร้อย หรือต่ำกว่าโดยประมาณนะครับผมและไส้ก็อาจจะมีการลงไปต่ำกว่านั้นก็ได้นะครับแต่เชื่อว่ามันจะอยู่แถวๆประมาณ สามหมื่นแปดพัน สามหมื่นเก้าพัน ไม่ขาดไม่เกินนะครับผมก็บวกลบกันนิดๆหน่อยๆก็ไม่ว่ากันนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะหยุดลงตรงไหนครับเราก็ตอบโดยตรงไม่ได้อยู่แล้วเนื่องจากมันเป็นเรื่องของอนาคตมันขึ้นอยู่กับ demand ของ supply ในช่วงนั้นๆด้วยว่าเฮ้ยมันมีการ panic sell เยอะเกินไปไหมถ้ามันเยอะเกินไปจริงๆไอ้ สามหมื่นเก้าพันสามร้อย ตรงนี้มันก็อาจจะลงมาปิดจริงแต่ว่าอาจจะลงมากกว่าจะแค่ลงมาปิด gap ก็ได้นะครับก็เหมือนกับไอ้ gap ด้านบนตรงนี้ถ้าเกิดว่าแรง FOMO มันกลับเข้ามาไม่ว่าจะด้วยข่าวอะไรก็ตามเนี่ยมันก็อาจจะขึ้นไปจนทะลุ ซี เอ็ม อี gap ตรงนี้ก็ได้แต่มันก็ถือว่ามีการปิดเหมือนกันเช่นกันนะครับผมนี่ก็คือ ซี เอ็ม อี Gap ที่หลงเหลืออยู่ที่ใกล้ที่สุดทั้งด้านบนและด้านล่างของ BTC แล้วกันนะครับจริงๆมันก็ยังมี gap อื่นๆอยู่แต่ว่ามันยังค่อนข้างห่างไกลจากราคาปัจจุบันมากเกินไปเนาะเราก็จะยังไม่พูดถึงมันไว้มันใกล้เราค่อยกลับมาพูดถึงกันอีกทีและกันตอนนี้ก็เน้นแค่สอง gap นี้กันไปก่อนนะครับผม ทีนี้ในสัปดาห์นี้นะครับผมแอดก็มีอะไรมานำเสนอเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับเกี่ยวกับ Time Frame Weekly ของตัว Bitcoin เนาะอย่างแรกทุกคนคงทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่า Bitcoin เนี่ยล่าสุดเมื่อเช้าปิดแท่งแดงไปแล้วเรียบร้อยนะครับซึ่งไอ้แท่งแดงแท่งนี้มันพิเศษยังไงมันพิเศษตรงที่มันเป็นแท่งแดงแท่งแรกเลยนะครับผมที่ปิดนะครับเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตั้งแต่เข้าสู่เดือนตุลาคมช่วงกลางๆนะครับราคา Bitcoin ก็ปิดสีเขียวต่อเนื่องทุกสัปดาห์ติดต่อกันมาถึง แปด สัปดาห์เลยทีเดียวนะครับผมซึ่งหากเราลองดูข้อมูลย้อนหลังกลับไปตั้งแต่ช่วงประมาณปี สองพันสิบห้า จนถึงปัจจุบันเนี่ยเราก็จะพบรอบที่ราคา Bitcoin ปิดสัปดาห์ต่อเนื่อง เจ็ด สัปดาห์ขึ้นไปนะครับทั้งหมด ห้า รอบด้วยกันถ้ารวมรอบนี้ก็จะเป็นรอบที่ หก นะครับก็ไม่มีรอบไหนเลยครับที่สามารถปิดเกิน แปด สัปดาห์ได้ครับนี่คือข้อมูลย้อนหลังตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า เป็นต้นมาเนาะและทุกๆรอบนะครับผมที่ราคา Bitcoin เนี่ยมีการปิดแท่งแดงแท่งแรกหลังจากเขียวต่อเนื่องมา เจ็ดถึงแปด สัปดาห์เนี่ยจุดที่มันหยุดเนี่ยมักจะเป็นจุดที่ใกล้เคียงกับเส้นขอบบนของ Bollinger Band บน Time Frame Weekly ทั้งนั้นเลยและมันจะเป็นสาเหตุที่อาจจะทำให้ก่อนหน้านี้ตัว Bollinger Band มันค่อนข้างจะเบนออกกว้างขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับแน่นอนว่าหลังจากเกิดแท่งแดงแท่งแรกหลังจากเขียวมาหลายสัปดาห์ติดเนี่ยเราสามารถคาดการณ์ในอนาคตอันใกล้นี้ได้ว่าไอ้ตัวแบนตัวเนี้ยมันอาจจะเปลี่ยนจากแยกขยายออกอาจจะเริ่มแคบลงในอนาคตอันใกล้นะครับซึ่งนั่นมันมีความหมายว่าความผันผวนในช่วง อนาคตอันใกล้ๆนี้เนี่ยอาจจะต่ำลงนะครับผม การที่ความผันผวนมันต่ำลงเนี่ยเราก็เลยอาจจะเห็นการพักฐานของราคา ตลาดอาจจะไม่ได้ร้อนแรงเหมือนช่วงประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมานะครับผมอาจจะมีความร้อนแรงลดลงกลับคืนมาด้วยความเงียบที่ค่อนข้างน่าเบื่อของตลาดเนาะหรือก็คือ Bitcoin มันขึ้นมาสักพักนึงแล้วก็ให้มันพักฐานในระยะสั้นๆของมันไปบ้างนี่คือคำตอบที่ Bitcoin กำลังกำกำลังพยายามจะบอกเราอารมณ์ประมาณนั้นละกันนะครับผมทีนี้คำถามถัดมาก็คืออ่ะแล้วมันพักฐานเนี่ยเราคาดการณ์ว่าเอ้ยมันจะไปถึงตรงไหนนะครับทีนี้จากข้อมูลในอดีตทุกๆรอบที่แบบว่าขึ้นมา เจ็ดถึงแปด สัปดาห์ติดแล้วเกิดแท่งแดงเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือราคา Bitcoin เนี่ยมักจะค่อนข้างออกไปทาง sideway down ครับหรือก็คือค่อยๆ sideway แล้วก็ลงไปเรื่อยๆแบบไม่ทำ high ใหม่อารมณ์ประมาณอย่างนั้นนะครับผมซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถ้ามันเกิดเหตุการณ์เช่นนั้นเนี่ยราคา Bitcoin ก็อาจจะลงมาถึงจุดที่เราใช้ indicator ที่เรียกว่า อี เอ็ม เอ Ribbon ได้ครับ อี เอ็ม เอ Ribbon มันก็คือการเขาเรียกว่าสร้างขึ้นมาจากเส้นค่าเฉลี่ยทั้งหมดหลายๆเส้นที่เป็นเส้นค่าเฉลี่ยค่อนข้างจะเป็นระยะสั้นๆนะเนาะตั้งแต่ ยี่สิบ แท่งเทียนจนถึง ห้าสิบห้า แท่งเทียน ในที่นี้เราใช้ time frame weekly เพราะฉะนั้น ยี่สิบ ก็แทน ยี่สิบ สัปดาห์ ห้าสิบห้า ก็แทน ห้าสิบห้า สัปดาห์ครับ และนี่เนี่ยแหละไอตัว อี เอ็ม เอ Ribbon ตัวนี้เนี่ยแหละที่จะเป็นตัวบ่งบอกว่าราคา Bitcoin จะลงมาถึงประมาณเท่าไหร่ worst case เป็นประมาณเท่าไหร่ หรือกรณีธรรมดาเนี่ยมันน่าจะลงไปประมาณไหนนะครับผม กรณีที่เป็น worst case extreme มากที่สุดเลยนะครับ ก็คืออยู่ดีๆ สัปดาห์นี้มีการทิ้ง panic sell ลงมาอย่างรุนแรงนะครับ เรามองว่าราคา Bitcoin อาจจะทิ้งลงมาอย่างมากสุดๆนะครับผมก็คือเส้นสีแดงล่างสุดของ อี เอ็ม เอ Ribbon ครับ ที่ปัจจุบันถ้าเพื่อนดูทางซ้ายบนนะครับ ก็จะพบว่าราคามันอยู่ที่แถวแนวรับประมาณ สามหมื่นสี่ร้อย เหรียญหรือ สามหมื่นสามร้อยเก้าสิบ อะไรแถวๆเนี้ยนะครับผม นั่นคือ worst case ที่เรามองเอาไว้ว่าเออมันอาจจะเป็นไปได้นะ แบบอยู่ดีๆจะทิ้ง panic sell ลงมาราคา Bitcoin ลงอยู่ดีๆสัปดาห์เดียวหมื่นเหรียญอย่างเงี้ยมันเป็นไปได้ครับ แต่ถามว่าโอกาสเยอะขนาดนั้นไหมก็อาจจะไม่ เพราะว่าอย่างที่แอดบอกไปว่าหลังจาก ปิดแท่งแดงสัปดาห์แรก หลังจากที่มันเขียวมาหลาย ๆ สัปดาห์ติดต่อกัน แล้วก็มันมีแนวโน้มที่ความผันผวนมันจะลดลง เพราะฉะนั้นรูปแบบของมันจะออกไปทาง sideway down มากกว่า ไม่ใช่แบบว่าอยู่ดี ๆ มาทิ้งแรงๆเลย ยกเว้นแต่กรณีที่อยู่ดี ๆ จะมีเหตุการณ์อะไรที่พิสดารผิดแปลกไปไม่ทันคาดการณ์อยู่ดีๆเข้ามานะครับผมซึ่งในมุมมองแอดตอนนี้ก็ยังมองไม่เห็นครับว่าจะมีเหตุการณ์อะไรนั้นเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังครึ่งเดือนสุดท้ายของปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นแอดก็เลยมีมุมมองว่ามันน่าจะเป็นในรูปแบบของค่อยๆ sideway down ลงไปมากกว่าไม่ใช่แบบว่าสัปดาห์นี้ทิ้งทีเดียวหมื่นเหรียญเลยอะไรอย่างนี้นะครับการ sideway down นะครับผมสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร ตอนนี้เราพบว่าแนวรับที่ใกล้ที่สุดนะครับเอาเป็นว่าแนวรับที่ใกล้ที่สุดจาก อี เอ็ม เอ Ribbon นะมันอยู่ที่ สามหมื่น สี่พันห้าร้อยห้าสิบ ดูทางซ้ายบนเหมือนเดิมนะครับผมตรงจุดนั้นน่ะหรือว่าไม่ว่าจะเป็นที่ไกลที่สุดก็คือ สามหมื่นเก้าร้อย สามร้อยเก้าสิบ ที่เราพูดเมื่อกี้นะครับผมมันจะถูกยกขึ้นเรื่อยๆครับถ้าเกิดว่า Bitcoin ค่อยๆ sideway down นะครับเหตุผลที่มันจะยกขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็เพราะว่าตอนนี้ความชันของไอ้เส้น อี เอ็ม เอ Ribbon เนี่ยมันถูกคำนวณจากค่าเฉลี่ยแบบเป็นรายสัปดาห์เนาะเพราะฉะนั้นการปรับตัวของมันก็อาจจะไม่ได้แบบว่าโอ้ยลงในทันทีในกรณีที่อยู่ดีๆราคาปิดแท่งแดงอะไรอย่างนี้มันจะต้องค่อยๆปรับตัวตามค่าเฉลี่ยของมันแล้วตอนนี้ค่าเฉลี่ยของมันส่งผลให้ความชันของมันเป็นขึ้นครับขึ้นก็หมายถึงว่าเมื่อเวลายิ่งผ่านไปนานเท่าไหร่เนี่ยไอความชันของมันก็จะส่งผลทำให้ไอตัว อี เอ็ม เอ Ribbon เนี่ยมันมีค่าปรับฐานสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเมื่อมันปรับฐานสูงไปเรื่อยๆเนี่ยสมมุติว่าไปจนถึงปลายปีราคา Bitcoin ค่อยๆ sideway down และยังลงไม่แตะ อี เอ็ม เอ Ribbon สักทีเนี่ยในช่วงปลายปี อี เอ็ม เอ Ribbon ตรงนี้อาจจะเปลี่ยนจากช่วงราคาประมาณ สามหมื่นสามร้อยเก้าสิบ ถึง สามหมื่นสี่ร้อย สี่พันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปเป็น สามหมื่นสามพัน จนถึง สามหมื่นแปดพัน ก็ได้นะครับผมซึ่งก็แปลว่าฐานของ แนวรับของ Bitcoin ในการพักฐานรอบนี้มันจะค่อยๆยกตัวสูงขึ้นเรื่อยๆในทุกสัปดาห์ครับหรือกล่าวคือความเสี่ยงของขาลงมันจะลดลงเรื่อยๆในทุกสัปดาห์ถ้า Bitcoin ไม่ถูกทิ้งแบบ panic ลงมาในระยะสั้นๆแบบสัปดาห์เดียวจบนะครับผมดังนั้นถ้ามันเป็นในรูปแบบของการคาดการณ์แบบนี้จริงๆการ sideway down ไปเรื่อยๆก็อาจจะส่งผลทำให้ Bitcoin ลงได้น้อยลงครับเพราะฉะนั้น แต่อันนี้ก็ต้องบอกว่าแต่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นกรณีที่แบบ panic sell ลงมาในสัปดาห์นี้หรือว่าค่อยๆ sideway down เนี่ยเพื่อนๆสังเกตเห็นอะไรไหมครับว่า ไม่มีราคาไหนที่ <laughs> บอกเลยว่ามันจะลงมาต่ำกว่า สามหมื่น นะครับผมเพราะฉะนั้นวัยรุ่นคริปโตทั้งหลายนะครับที่อาจจะกำลังรอ Bitcoin ลงมาต่ำกว่า สามหมื่น เพื่อที่จะซื้อไม้ใหญ่ๆเนี่ยก็ต้องขอบอกเลยว่าแทบจะหมดสิทธิ์ไปแล้วนะครับผมโอกาสที่จะเกิดขึ้นเนี่ยแทบจะไม่มีเลยในช่วงนี้นะครับยกเว้นว่าอยู่ดีๆเกิดสงครามโลกครั้งที่สามอันนั้นก็ช่วยไม่ได้ครับมันก็ไม่ใช่ Bitcoin อย่างเดียวแล้วล่ะมันก็คงลงกันทั้งโลกนะครับผมอันนั้นแอร์ก็คงจะช่วยอะไรไม่ได้นะครับเทคนิคเทคนิคก็ปิดตำรากันไปได้เลยนะครับเพราะยังไงมันก็ลงแหลกอยู่แล้วนะครับสงครามโลกอะไรอย่างนี้หรือแบบเกิดโควิด สิบเก้า เกิดรอบนึงเป็นโควิดอะไรสักอย่างโควิดยี่สิบนะครับผมก็ก็อาจจะลงได้นะครับผมซึ่งอันนั้นมันเป็นเหตุที่เราไม่สามารถที่จะ predict หรือคาดการณ์อะไรได้เลยเพราะเราไม่ทราบนะครับผมแล้วก็ไม่มีข้อมูลอะไรมามาช่วยเรา support ในเรื่องนั้นด้วยเนาะดังนั้นถ้ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นมันจะลงต่ำกว่า สามหมื่น เนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาอยู่แล้วแต่ว่าถ้ามันไม่มีอะไรแบบ พิสดารอะไรขนาดนั้นเหตุผลที่จะลงก็มีแค่แบบโอ้ Bitcoin Spot อี ที เอฟ ถูกปฏิเสธในเดือนมกราคมที่ถึงนี้แอดก็เชื่อว่ามันก็ไม่ลงต่ำกว่า สามหมื่น หรอกครับอารมณ์ประมาณนี้ละกันนะครับผม ทีนี้คำถามสุดท้ายนี่หลายคนคงถามมันอยู่ว่าอ่ะแล้วตกลงพอมันพักฐานเสร็จเนี่ยมันจะขึ้นต่อไหมมันจะขึ้นไปที่เท่าไหร่นะครับแอดเชื่อว่า อย่างที่ได้บอกไปเมื่อสัปดาห์ก่อนๆนะครับว่าไอการลงรอบนี้ของ Bitcoin เนี่ยไอการพักฐานของ Bitcoin เนี่ยเราเราเรามองเห็นอยู่แล้วว่ามันกำลังจะเกิดแต่ว่าสิ่งที่แอดมองตรงเนี้ยคือไอการพักฐานตรงเนี้ยมันไม่ใช่การ crash แรงๆรอบใหญ่ที่สุดที่เรากำลัง เพ่งเล็งกันอยู่ว่ามันจะเกิดนะครับแอดมองว่าไอ้การลงรอบนี้ลงอย่างมากก็แบบ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นการลงรอบเล็กๆพักฐานเพื่อไปยัง จุดที่สูงกว่าในปีหน้านะครับ เพราะฉะนั้นแอดกำลังจะสรุปว่าไอ้ที่มันขึ้นมาตรงเนี้ย มันยังไม่ถึงจุดสูงสุดของราคาที่เรากำลังเพ่งเล็งอยู่เลย มันยังไม่ใช่จุดที่เราเรียกว่า mid top หรือว่าจุดสูงสุดของกลาง cycle เลย เพราะจุดสูงสุดของกลาง cycle อ่ะทุกๆรอบเลยไม่ว่าจะเป็น cycle ไหนเราจะมองว่าราคา Bitcoin จะพุ่งไปแตะเส้นสีเขียวด้านบนที่เป็นเส้นค่าเฉลี่ย สามร้อยห้าสิบ วันตรงนี้ แล้วก็เข้าตามสูตรของมันนะครับ และออกมาในรูปแบบ indicator ที่ชื่อว่า Pi Cycle Top นะครับผม ซึ่งทุกๆรอบมันก็จะขึ้นไปชนอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เป็นเหมือนไหมครับ หรือว่าอย่างเงี้ย ชนอย่างเงี้ย รอบนี้ยังไม่มีตรงไหนที่ขึ้นไปชนเลยครับ และในปัจจุบันนะครับผม ไอ้จุดนั้นที่เรามองว่าจะขึ้นไปชนเนี่ย มันพุ่งขึ้นไปสูงถึงระดับ ห้าหมื่นหกพันแปดร้อย เหรียญแล้วนะครับผมดูทางซ้ายมือได้เลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันฟื้นตัวสูงขึ้นเรื่อยๆในทุกสัปดาห์นะครับ แต่ช่วงนี้อาจจะเริ่มนิ่งลงแล้ว เพราะว่าราคาอาจจะเริ่มพักฐานอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป้าหมายของเราที่เป็นจุด mid top เนี่ยมันยังไปไม่ถึงเลย ถ้ามันยังไม่ถึงจุดเนี้ยแอดจะยังไม่มีการอ่า เขาเรียกว่า มีมุมมองว่าราคา Bitcoin จะแบบ market crash รุนแรงระดับแบบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย เราจะยังไม่เจอหรอกครับ แอดมองว่าอย่างนั้นนะครับผมเราก็คงจะเจอแค่แบบรอบลงเล็กๆเพื่อพักฐานและขึ้นต่อไปทำ high ใหม่อะไรประมาณนั้นแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นการลงในรอบนี้แอดก็ คาดหวังสูงสุดว่ามันก็คงจะลงเล็กๆน้อยๆประมาณสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนั้น ถ้าเปรียบเทียบสมมุติราคาสูงสุดอยู่ตรงนี้นะครับผมเราก็ลากออกมานิดนึงเนี่ยลงมาที่เส้นตรงเนี้ย เส้นสีเหลืองตรงเนี้ยสมมุติลงมาทิ้งมาเลยเนี่ยมันอาจจะลงแค่ประมาณเนี้ย สามหมื่นสี่ สามหมื่นห้า อะไรประมาณนั้นก็ลงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วถ้ามันค่อยๆ sideway down ไอ้ฐานมันยกขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยเรามองว่ามันจะลงมาเหลือประมาณ สามหมื่นแปดพัน มันก็จะลงแค่ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเองนะครับผมและนี่ก็คือสิ่งที่แอดมองเอาไว้ในตอนนี้นะครับผมโอเคเนาะก็สั้นๆประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวันนี้ผมว่าในสัปดาห์นี้มันไม่ค่อยมีอะไรที่จะสามารถอัปเดตได้เท่าไหร่ยิ่งเข้าใกล้ช่วงสิ้นปีแล้วมันก็จะยิ่งมีความเงียบกับตลาดเพิ่มมากขึ้นนะครับผมกว่าเราจะกลับมาคึกคักอีกทีก็คงจะต้องเป็นช่วงปีหน้าหลังปีใหม่กันเลยนะครับผมก็ขอให้ทุกคนโชคดีละกันนะครับสำหรับการเทรดในวันนี้และในสัปดาห์นี้นะครับผมและสำหรับวันนี้แอดก็ขอจากลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ